ก็คือข้อที่31นะครับ เป็นเรื่องของการคำนวณที่เราติดเอาไว้ แล้วอันนี้เนี่ยครูได้ทำไปหน่อยหนึ่งละก็คือเขียนสูตรละถ้าดูจากนี้ c ส่วน5ใช่ไหม f ลบ32ส่วน9อันนี้คือสูตรที่เหลือ แต่ว่าจริงๆแล้วมันใช้แค่2ตัวเท่านั้นอะ c ส่วน5กับ f ลบ32ส่วน9นะครับ มีเสียงก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กตรงนู้นดังถึงตรงนี้ แมวเล่นอยู่เหรออ๋อ โอ้แปลว่าไมค์บ้านนั้น ดีนะอ๋อมี2ตัว อ่ะมากลับมาที่หน้าเรามาคุยกันต่อ อย่า นักเรียนได้ไปทำมาบ้างหรือยังเอามาโชว์หน่อย กันบ้าน ไหนถ่ายรูปมาโชว์หน่อย ส่งมาในไลน์ ทำมายัง ทำมายังทำมายังทำมายัง ฮะ เอายังทำมายัง ส่งมาส่งมา ดูต่อ เพราะนั้นจากสูตรใช่ไหมเราจะใช้แค่ c ส่วน5แล้วก็ f ลบ32ส่วน9 2ตัวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอุณหภูมิที่เป็นฟาเรนไฮต์ให้กลายเป็นเซลเซียสทั้งหมดเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนเป็นเซลเซียสเพราะว่าเราดูใน choice แล้ว choice เขาเทียบเป็นเซลเซียสนะครับ โอเคเราจะแทนตัว f ด้วย5ฟาเรนไฮต์ตามที่โจทย์บอกนะครับ ครูก็แทน f ด้วยเลข5ไปเลย5ลบ32ส่วน9เท่ากับ c ส่วน5ข้างขวาคิดได้เท่าไหร่ครับ5ลบ32ตกลงเป็นเลขเท่าไหร่ ติดลบอ่ะ ติดลบแน่นอน ถูกครับลบ27ส่วน9ได้เท่าไหร่ฮะ
9 5 เป็น
3นะครับแล้วก็ย้าย5มาคูณเนาะเพราะนั้น C เดียวก็เลยจะมีค่าเท่ากับ3 5 15ติดลบนะฮะติดลบ15องศาเซลเซียส โอเค ติดลบ15องศาเซลเซียสประเทศกลบ15ประเทศขลบ10ประเทศไทยอยากมีโมเมนต์นั้นจังเลยเราไม่เคยอุณหภูมิติดลบเลยนะ อาจจะมีบนยอดดอยนะกรุงเทพไม่มี ความสามารถนั้น ฮัลโหล เพราะนั้นต่างกันกี่องศาครับผม10
ต่างกัน
หรือ5 5องศา ถูก5องศาอันนี้คือกอไก่ถูกป่ะ ส่วนขอไข่เนี่ย ก็คือลบ10เพราะนั้นที่ต่ำที่สุดเลยก็คือกอไก่ แล้วก็มีอุณหภูมิ ต่างกันอยู่5องศา ใช่ เพราะว่ากอไก่เป็นลบ15แล้วขอไข่เป็นลบ10ไม่เห็นมีช้อยเลยใช่ไหม มี ขอไข่ใช่ขอไข่สูงกว่ากอไก่5องศานะครับ ตอบข้อ ขอไข่นั่นเอง ชึบ <laughs> พยายามจะวงไม่โดนสักทีตอบข้อขอไข่นะฮะ โอเค เรียบร้อย